โอ้ย หวนหวน ฟ้าฮ้องละนอหวนหวน ดังเสียงนวลเอ๋ย บัดนี้
สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวตุ๊กนะครับเด้อ กะมื้อนี้นะครับ กะสิพาไปยามนะครับ ไปยามเปนะครับ ทางพ่อเพิ่นได้มาใส่ไว้นะครับ ตั้งแต่วานนี้ กะตื่นบ่ทันนะครับ มื้อนี้กะตอนเช้ามา กะเพิ่นไปปลุกแต่เช้านะครับ กะมื้อนี้ก็ได้มายามนำเพิ่นนะครับ ว่ามื้อว่าสิมาแต่วานนี้แล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนี้กะหาแต่มานำเพิ่นนี่แหละครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นนี่ มายามเปเพิ่นยามแบบใดนะครับ ทางนา นาเจ้าของนี่แหละนะครับ ทุ่งนาบ้านพะเนานะครับเนาะ เอาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ว่าสิได้หรือบ่ได้ปลานะครับเนาะ ยาม เดี๋ยวท่านพ่อก็สินำไปนะครับเนาะ นำไป ก็เป็นทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนากว้างนะครับเด้อ เป็นทุ่งนากว้างแฮงนะครับ นาบ้านพะเนานี่แหละครับ ครับ เป็นทุ่งนากว้างแฮงครับ เพิ่นพานำไปนะ หลังแรกแหกมานเพิ่นบ่มีเพิ่นเนาะ <laughs> นะครับ ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะครับ เบิ่งหลังแรกเพิ่นนะครับ สิเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเด้อ เปเพิ่นเด้อ นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้ ไป ออกไปเลย หลังต่อไปเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงแล้วครับ เพิ่นมาปลุกมาก็ว่าตี 5 นี่แหละ แต่ว่าบ่ทันเพิ่น นอนตื่นสายนะครับเนาะ ครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆ นะครับ กะเปเพิ่นก็เอามาลงก็ประมาณหว่างแปดหลังนะครับ ที่เพิ่นเอามาใส่นะครับ ใส่กะที่ว่าไปก็คือตามท่าน้ำไหลครับ เออ บ่ถืกตัวนี้ก็ได้นะครับ
ปลาเบิด ปลาเบิดแล้ว
ปลาเบิดแล้ว ไปหลังต่อไป มันต้องมีตัวหมานนะครับเนาะ มันต้องมีตัวที่มันได้ครับ บ่ถืกตัวนี้ก็ได้นะครับ ย่างก็ขึ้นมา
เดี๋ยวจะมา
มาทางพี้นะครับ เพิ่นพานำทางไป ข้าวปีนี้ก็รู้สึกว่าสิพอได้ครับปีนี้ เพราะว่าเป็นข้าวงามครับ งามหลายเติบอยู่นะครับ เพิ่นนำไปครับ โอ้ นะครับ ยังบ่ถืกอยู่นะครับเนาะ หลังที่เท่าใดแล้วพ่อ
บ่ได้จักแต้ม
<laughs> บ่ได้จักแต้ม เงียบเลยครับเนาะครับเนาะ มื้อนี้ มันต้องถืกนะครับเนาะ ครับ นี่เป็นลอบครับตัวนี้
ปูเด้อ
เป็นลอบกะปูนะครับ เพิ่นเอาไว้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมายามอีกมื้อแลงนะครับ หมานอยู่บ่ตอนแลงนะครับ
ยามเนี่ย
ทางพุ้นกะยามคือกันครับ ทางพุ้นกะยามคือกันนะครับ เป็นอ่าวนะครับเนาะ เป็นอ่าว เพิ่นก็มายามคือกันครับ ทางพุ้นกะยามปลาคือกันนะครับ ออกกำลังกายอีก <laughs> หญ้างัวนะครับเด้อพี่น้อง ไผอยากได้ก็มาตัดเอาเลยครับเด้อ นำบ่าวตุ๊กนี่แหละ น่าจะเป็นสองหลังสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ โอ้ ยังเปล่าอยู่ครับตอนนี้ ยังเงียบนะครับ บ่ได้จักแต้มเลย บ่หมานเลยครับมื้อนี้ สุดท้ายนะครับเนาะ เออ เงียบครับ ตัวนี้ก็เงียบคือกัน ยังมีอยู่บ่พ่อ ตามเพิ่นไป เงียบครับตรงนี้
เพิ่นก็บ่ถืกเด้
เออ เพิ่นก็บ่ถืกคือกันนะครับ
มันติดของมา
มายามอันมื้อนี้ก็ถือว่าบ่หมานเนาะ กะ ฮะ โอ้ นะครับ ก็ถือว่าบ่หมานครับมื้อนี้ ก็มาแต่เช้ากับเพิ่นก็กินแห้วครับ กินแห้วมื้อนี้ ก็ถือว่ามาชมอากาศตอนเช้านะครับเนาะ ส่วนมากก็ตื่นบ่ทันเพิ่นนะครับ ก็ตื่นสายแต่ละมื้อนะครับ เพื่อจะได้นี่ก็ มื้อนี้ก็มีโอกาสมานำเพิ่นก็กินแห้วซ้ำนะครับ บ่หมาน บ่หมานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้าครับเด้อ เผื่อสิหมาน สิได้มาเอาลงให้พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งในการเพิ่นมายามเปนะครับ ครับ คลิปนี้ก็น่าสิขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสิ ถ้ามันหมานนะครับ เดี๋ยวสิเอาลงให้พี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ให้นำนะครับ ผมก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ